สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับยายไฝทุกๆคนนะคะเอ่อมื้อนี้ขออนุญาตเฮ็ดคลิปกินนะคะมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นค่ะเอากล่องคือขาวคักขาวแหน่แต่จนว่าบ่เห็นฮอดเป็นเส้นข้าวปุ้น <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำยาป่าค่ะอาหารอีสานบ้านเฮานะคะบ้านเฮาเอิ้นข้าวปุ้นนะคะโดนๆจั่งสิถ่ายคลิปกินเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องเบิ่งให้แหน่เด้อคิดอยากค่ะพี่น้องเลยเฮ็ดเอาเองเออเฮ็ดเอาเองซื้อข้าวปุ้นมาแล้วก็อยู่ผู้เดียวค่ะอยู่ผู้เดียวเฮ็ดกินเอาเองนะคะอยู่คนเดียวกินคนเดียวนอนคนเดียวอีกหน่อยก็จะพูดอยู่คนเดียวอันนี้เป็นตีนค่ะเอาไปแบ่งให้พี่น้องเพิ่นกินนำนะคะเจ้าของก็จ่งไว้ซะพอกินหมดอันนี้เป็นตีนไก่นะคะพี่น้องจ๋าน้ำยาป่าเด้อค่ะเด้อน้ำยาป่ายายไฝเป็นคนมักกินน้ำยาป่าค่ะเป็นบ่ถนัดตัวแนวเฮามันบ่แม่นแนวเฮาถนัดเนาะแม่ยายไฝเป็นเป็นคนถนัดนั่งเว้ากับพี่น้องอ่านคอมเมนต์ไปจั่งซี้แหมบัดมาเฮ็ดคลิปกินก็เป็นเป็นบ่ถนัดเป็นวุ่นวายกว่าสิได้แต่ละคลิปนี่ <laughs> มื้อแลงก็เดินทางไปอุดรแล้วค่ะปกติก็สิไปแต่มื้อนี้ล่ะบัดนี้แม่แด้เลาติดธุระนะคะแม่แด้บ่ว่างอือฮึเทเลยค่ะใส่น้ำยาหลายๆมันจั่งแซ่บโอ้กว่าสิได้แต่ละคลิปคือจั่งเพิ่นว่าอีหลีหั้นล่ะเทเลยนะคะพริกผงค่ะพริกผงผู้เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าถนัดแล้วเขาเจ้าก็บาดเดียวแป๊บเดียวเขาเจ้าก็ได้กินเนาะค่ะเจ้าของจักว่ายากนำอิหยังแหน่ใส่พริกผงจักหน่อยลูกโดดก็มีแล้วบัดนี้ใส่พริกผงเติมนำน้ำปลานิดหนึ่งนะคะไม่ใส่เยอะเพราะว่าเป็นคนชอบกินนัวๆมาค่ะพี่น้องบัดนี้ค่ะผักเราก็มีผักอั่นชีลาวนะคะมันสิเข้ากันคักกะหล่ำต้นหอมผักโหระพาผักอีตู่อย่างละนิดละหน่อยเอาพอดีเจ้าของกินนี่ล่ะค่ะช่วงนี้กำลังกำลังรักษาหุ่นกินข้าวปุ้นบ่อ้วนดอกค่ะพี่น้องลูกโดดก็มีเด้อค่ะนี่ลูกโดดกินข้าวปุ้นไม่อ้วนนะคะเห็นคักบ่เห็นถาดแนวกินบ่ค่ะอืม มาบัดทีนี้คำแรกแหกหมาน คำใหญ่ๆเลย พี่น้องมาเด้อค่ะมาเด้อน้ำยาป่านัวนัว อืม น้ำยาป่า คิดอยากค่ะบ่ได้กินข้าวปุ้นหลายมื้อแล้ว อืม ผักชีลาวล้างสะอาดสะอาดนะคะล้างอย่างดีแล้วเด้อค่ะเด้อ ล้างอย่างดีแล้ว อืม กินผักหลายๆครับพี่น้อง เราจะได้หุ่นดีๆนะคะ มะเขือ สุดยอดครับพี่น้อง เปียคักเปียแน่ นี่ติเขาเอิ้นว่าละลายในปาก <coughs> ผักชีลาวนี่ยายไฝสิมักกินกับข้าวปุ้นที่สุด แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ อืม เผ็ดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเผ็ดขึ้นนำก้น ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บคัก <coughs> ของโปรดมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพู้นเดะพี่น้องนี่ สมัยเป็นเด็กน้อยคันบ่แม่นบุญก็บ่ได้กินเดะข้าวปุ้นเนี่ย แต่กี้แม่ใหญ่ไฝเกิดทันสมัยบีบข้าวปุ้นอยู่เดะค่ะ ยามบุญสงกรานต์ก็สิมีมื้อบีบข้าวปุ้นก่อนบุญ เพิ่นต้องเอาบุญเพิ่นจั่งได้บีบข้าวปุ้น ว่าแต่บ้านใดมีบุญก็สิถามกันโลดว่าบีบข้าวปุ้นมื้อใด ผู้บ่าวผู้สาวก็สิไปบีบข้าวปุ้นช่วยกัน จีบกันแหมค่ะพี่น้อง โชคดีที่เกิดมาทันในยุคนั้นเนาะ ยุคตำข้าวปุ้น ยุคบีบข้าวปุ้น ยุคตำขนม แล้วอิ่มแล้วบัดนี้ กินบ่หมดเด้อค่ะผักมันหลาย ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงลดหุ่นนะคะ อยู่ในช่วงลดหุ่นลดพุง อืม อืม อยู่ในช่วงลดหุ่น คลิปกินนี่ กินโชว์นี่อาจจะเป็นคลิปที่ยายไฝก็บ่ค่อยถนัดปานใด โดนๆจั่งสิกินให้พี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่ง บัดนี้สิกินขนมเด้บัดนี้ ขนม ขนมกับขนมไทยๆเฮานี่ล่ะค่ะ สังขยานะคะ ตบท้ายด้วยสังขยา อันนี้เป็น อันนี้เป็นคาบเช้าของยายไฝเลยกินได้หลายนะคะ ปกติแล้ว ตอนแลงนี่ยายไฝก็สิ สิลด ช่วงนี้ ตอนแลงยายไฝสิลดอาหาร ข้าวเหนียวสังขยา ใส่มือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินคนเดียวดอก ใช้มือเลย อืม แซ่บ ห่อละห้าบาทนึงเด้อเนี่ย คาบเช้านี่กินหลายๆ คาบแรก มื้อแรกนี่กินเยอะๆ ตอนเที่ยงก็กินเยอะๆ ยามมื้อแลงลด มันก็สิมีความหิวอยู่แค่มื้อสองมื้อสามมื้อ หลังจากหั้นมันก็สิชินนะครับพี่น้อง แล้วก็พี่น้องก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อดีโกโก้ อืม บ่ได้ถือกล่อง <laughs> กล่องวางอยู่เทิงพุ่นนะคะ บ่ได้เอากล่องมาโชว์พี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ ดีโกโก้ช่วยลดพุงนะคะ ของบอสตั้มติดต่อเพจหมอลำนามวิหค แล้วก็ไลฟ์สดครั้งที่สิบกะวันที่สิบหกกับวันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ ไลฟ์สดครั้งที่สิบจะได้ไม่ลืมกัน แม่ยายไฝก็สิไปพร้อมแม่แด้ แต่ว่าแม่แด้เราติดธุระ ปกติแล้วสิไปก่อน ไปรอก่อนหมู่มื้อหนึ่งค่ะ แต่รอบนี้แม่แด้เราขอ เพราะว่าเราติดธุระ อืม ก็เลยไปมื้อแลงนะคะ ไปตอนเย็นวันที่สิบห้า ไปฮอดพุ่นก็ไปนอนตื่นขึ้นก็ได้ซ้อมนะ ยามกลางเว้นพอดี ของวันที่สิบหกนะคะ ไลฟ์สดสิบหกกับสิบเจ็ดนะคะ ยายไฝขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งทั้งคลิปใหม่ทั้งคลิปเก่า ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถือหวยรวยเบอร์ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ผ่านพ้นโรคภัยไข้เจ็บไปนำกัน ให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ บ๊ายบาย